สำหรับคลิปนี้จะมาสอนวิธีการเทรดด้วย Price Action นะคะ เทคนิค Price Action ในรูปแบบที่ 1 ก็คือจะเป็นใน 2 แท่งเทียนนะคะ Time Frame ที่ค่อนข้างแข็งแรง แล้วก็สามารถนำไปเทรดที่มีจำนวนจุด 500 จุด 1,000 จุด ถึง 2,000 จุดขึ้นไป ก็จะใช้เทคนิคนี้ใน Time Frame 4 ชั่วโมง 1 ชั่วโมง แล้วก็ M30 มาดูกันว่าหลักการคิดแล้วก็วิธีการเทรดเป็นยังไงบ้าง 1 เลยคือ Price Action เนี่ยที่ดีอ่ะทุกคนต้องรู้ก่อนว่าเขาจะ ต้องเกิดในโซน แนวรับแนวต้านที่แข็งแรง หรือโซน Demand Supply ที่ค่อนข้างแข็งแรง เท่านั้นนะคะ ก็คือโซนเนี่ยก็จะหาได้จาก Time Frame ใหญ่ ซึ่งหมูแดงอ่ะมีคลิปสอนไปบ้างแล้วบางส่วนเนาะ ทีนี้ วิธีการเทรดด้วย Price Action แบบนี้ คือแบบนี้เขาจะเรียกว่าแท่งกลืนกิน เทคนิคก็คือเราจะ รอให้ Time Frame อีกแท่งหนึ่ง ย้อนลงมา วิธีการคือย้อนที่ 1 เราจะพิจารณาบริเวณปลายไส้ของแท่งสีแดง จุดนี้จะเป็น buy ที่ 1 และประมาณ 50% ของแท่งสีเขียวจะเป็น buy ที่ 2 Stop Loss หากเกิด PA บริเวณ โซน เราจะใช้ SL ที่ 200 จุด ห่างจากปลายไส้ของ แท่งชุดนี้ เพราะฉะนั้น ถ้าเรารอสัญญาณการกลับตัวในโซน ไม่ว่าจะ time frame H1 H4 หรือ M30 อันนี้คือโซนนะคะ โซน buy หากเราเจอแท่ง imbalance แบบนี้ ใหญ่ยาวเนื้อแน่น กลืนกินปลายไส้ของแท่งสีแดง เราจะเข้าไม้แรกที่ปลายไส้ของแท่งสีแดง buy ที่ 2 เราจะเอาไว้ที่ 50% ของแท่งสีเขียว อันนี้ก็จะเป็น setup การเทรดด้วย engulfing ที่เป็นในลักษณะของแท่งกลืนกิน ใช้ได้ตั้งแต่ time frame H4 H1 M30 ก็จะมีความแข็งแรง แต่อีกแบบ Advance ขึ้นมาหน่อย แบบ Advance ขึ้นมาหน่อย ลองสังเกตบริเวณ จุดนี้นะคะ บริเวณจุดสีเหลือง ที่เป็นในลักษณะของไส้เทียนตรงนี้ หากราคานะคะ อีกแท่งหนึ่ง เปิดมาและย้อนกรณีนี้จะ เกิดขึ้นในตลาดอเมริกา กรณีที่เขาย้อนลงมาโดนปลายไส้ของแท่งสีเขียวกลุ่มตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ก็คือเขาจะย้อนลึก ก็คือเขาจะย้อนลึก ย้อนมาเอาอะไร เราจะเปิดไม้ buy ที่ 3 ที่บริเวณปลายไส้ของแท่งสีเขียว แต่ยังไม่ถึงปลายไส้ของแท่งสีแดงนะคะ ย้อนมาเอาอะไร จุด buy ที่ 3 จะมีอะไรบ้าง มีอะไร มีแนว รับ M1 M5 ที่จะเป็นลักษณะของสวิงแบบนี้ สวิง แท่งเทียนเขาก็จะเกิดสวิงใน time frame M1 แต่เขาย้อนเยอะ ความหมายคือเขาย้อนเยอะ เขาจะย้อนลงมาหาสวิงใน time frame M1 ที่ตรงนี้ คือย้อนเข้าหาอะไร ย้อนเข้าปลายไส้ อันนี้จะเกิดในกรณีที่เป็นอเมริกา เขาจะย้อนเยอะ เขาจะ แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือ จุดบริเวณตรงนี้ ถ้าทุกคนเจอ หมูแดงจะมีทริคอีกทริคหนึ่งก็คือ ห้าม sell บริเวณปลายไส้เด็ดขาด เพราะว่าอะไร มีโอกาสดึงกลับแบบเร็วแรง ถ้าเกิดเราเข้า sell บริเวณปลายไส้นี้เท่ากับว่าเราจะติด sell บริเวณแนว buy หรือบริเวณโซน buy นั่นเอง ห้ามทำเด็ดขาด เพราะตรงนี้สังเกตแท่งใหญ่ยาวเนื้อแน่นเขาจบเขียว เพราะฉะนั้นอีกแท่งหนึ่งมา เขาจะย้อนกลับ ห้ามทุกคน sell บริเวณตรงนี้เด็ดขาด เพราะจะแก้ไม้ไม่ได้เลย เราจะได้ออเดอร์ปลายไส้ แต่เป็นปลายไส้ล่างนั่นเอง โอเคไหมคะ อันนี้จะเป็นรูปแบบที่ 1 ในรูปแบบของ 2 แท่งเทียน เดี๋ยวรูปแบบของ 3 แท่งเทียนหมูแดงจะอัดคลิปเพิ่มเติมให้ อัดคลิปเพิ่มเติมให้อีกคลิปหนึ่งฝากทุกคนกดติดตามหรือเซฟคลิปนี้ไว้ด้วย ส่วนใครรอในรูปแบบ 3 แท่งเทียนพิมพ์รอมานะคะใต้คลิป